ผมกำลังพูดว่าท่านนายกอนุทินก็พูดถึงเรื่อง ภาษีของทรัมป์และท่านก็เปรยว่าก็เดี๋ยวไปหาตลาดใหม่เพราะเราเป็นประเทศที่เน้นการส่งออกเป็นหลักหมายถึงว่าเราไม่ต้องพึ่งสหรัฐอย่างเดียวเราก็คิดถึงตลาดใหม่ๆแล้ววันนี้ก็เป็นจริงนะครับจีนก็นะครับแสดงความนะครับโอบอ้อมอารีด้วยการรับซื้อข้าวก็คือผมว่าเรื่องตลาดใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ 500,000 ตันค่ะ
ครับเรื่องตลาดใหม่เนี่ยมาแล้วแล้วทางรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ก็เล็งไปที่รัสเซียเพิ่มด้วยนะครับในการหาตลาดใหม่ฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมันก็กลายเป็นว่าประเทศไทยซึ่งเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐตั้งแต่ยุคสงครามเย็นเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็พร้อมที่จะแนบชิดหาจีนมากขึ้นด้วยสัญลักษณ์ประวัติศาสตร์การทูตที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนก็คือพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเราเสด็จเยือนกรุงปักกิ่งนะครับแล้วภาพก็ชื่นมื่นมากกับสีจื้อผิงนะครับผมว่าถ้าเป็นอเมริกามองเนี่ยนี่ก็คือเป็นนัยยะที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ อืม อันนี้มีส่วนสำคัญใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
คือแบบนี้การที่ประเทศจีนเนี่ยกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเราเนี่ย เหตุผลคือสัมพันธภาพไทยจีนครบรอบ 50 ปีที่เป็นทางการ
อืม
นะครับ ในส่วนผมเนี่ยผมเป็นการถ่ายทอดสดเนี่ยผมก็มีความภาคภูมิใจนะที่ผมเป็นคนไทย เพราะว่าประเทศจีนเนี่ย ต้อนรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ยิ่งใหญ่มาก
ครับ ก็คืออย่างสมพระเกียรติเลยนะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสัมพันธภาพของเรากับจีนมันไม่ใช่แค่ 50 ปี
ค่ะ
จริงๆเรากับจีนเนี่ยตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จีนเนี่ยก็เคยช่วยเรื่องสงครามสั่งสอนเวียดนามตอนนั้นนะทำให้เราพ้นภัยจากคอมมิวนิสต์ แล้วก็การที่องค์พระประมุขของชาติเนี่ย นะเสด็จเป็นทางการแล้วทางจีนต้อนรับแบบยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้สัมพันธภาพที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ ผมคิดว่ายังไงก็เป็นผลบวกกับประเทศไทยครับ
อืมค่ะนะคะมองมุมนี้เป็นเรื่องที่ดีมากถูกต้องไหมคะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ก็แล้วก็ที่สำคัญอย่างข่าวลือที่บอกว่าจีนส่งอาวุธให้ทางกัมพูชาหรืออะไรยังไงอย่างนี้เนี่ยพอมีประเทศไทยไป
ครับ
แบบนั้นผมว่าท่าทีระหว่างจีนกับกัมพูชามีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับคือก่อนหน้านี้จีนก็ พูดภาษาชาวบ้านคืออยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนหมายถึงว่าก็อยากจะรักษาความสัมพันธ์กับทั้งไทยและกัมพูชาจีนไม่เลือกข้างใดข้างหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยที่ผ่านมาหลายเดือนที่ไทยกับกัมพูชาทะเลาะกัน
อืม
ก็มีตัวแทนจากทางกัมพูชาเนี่ยเจรจากับปักกิ่งขออาวุธยุทโธปกรณ์แต่ว่าปักกิ่งปฏิเสธซึ่งทำให้กัมพูชาไม่พอใจก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้กัมพูชาเข้าหาวอชิงตันมากขึ้นนะครับแต่จีนก็คงจะไม่ยอมง่ายๆเพราะจีนก็ลงทุนในกัมพูชาเยอะแต่ขณะเดียวกันความสัมพันธ์ที่จีนมีกับไทยมันพิเศษกว่านั้นเพราะว่าเป็นประเทศที่ใช้ความสัมพันธ์แบบใช้คำว่าบ้านพี่เมืองน้องเป็นเครือญาติกัน
อืม อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการเสด็จเยือนจีนของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ทางการทูตที่ จะมี พลังฉายส่องไปที่ความร่วมมืออีกยิบย่อยต่างๆระหว่างไทยกับจีนซึ่งทำให้สหรัฐอเมริกาเห็นภาพนี้แล้วก็คิดหนักเหมือนกันแล้วถ้าสหรัฐอเมริกาไปกดดันไทยมากๆเนี่ยผมก็นึกไม่ออกจริงๆว่าถ้าไทยสไลด์ไปหาประเทศจีนมากขึ้น
อืม ค่ะ อืม
แล้วจีนเข้ามาซ้อมรบกับไทยมากขึ้นหรือมีอิทธิพลในจุดยุทธศาสตร์ในประเทศไทยแล้วสหรัฐเขาจะทำยังไงนะครับเขาก็คงจะต้องไม่ยอม
อืม ค่ะ โอ้จริง
นะครับ
นะคะแล้วมองอย่างไรคะคือในส่วนของที่ท่านอนุทินเองก็ประกาศจุดยืนค่ะที่ทางพรรคเพื่อไทยและฝ่ายค้านบอกว่าอุ้ยอันเนี้ยเป็นการท้าทายสหรัฐที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหนทำมาก่อนนะคะ
คือแบบนี้คุณอนุทินเนี่ยทำนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นการแสดงความไม่พอใจ
ค่ะ
ของฝ่ายเราบ้างนะไม่ใช่ว่าเขาจะมาบีบบังคับเราทุกเรื่องแล้วก็มาใช้ภาษีมาบีบบังคับเรา
อืม ค่ะ อืม
คือผู้นำเนี่ยมันต้องมีความแข็งกร้าวมั่งในสิ่งที่ประเทศชาติได้ประโยชน์ไม่ใช่หน่อมแนมไปเรื่อยนะครับเราก็จะถูกเขาข่มเหงย่ำยีตลอดเวลา
อืม ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยผมเห็นด้วยกับคุณอนุทินนะที่แกกล้าประกาศเพราะจริงๆแกเป็นผู้นำอ่ะแกก็ต้องทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแล้วทำแล้วเนี่ยภาพพจน์ของประเทศเนี่ยดูดีแล้วเราก็จะมีอำนาจต่อรองมากขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปสหรัฐจะเอาอะไรมากดดันไทยต่อได้ไหมมีอะไรบ้างไหมคะ
ก็วันนี้ก็มีอย่างเดียวนั่นเองก็คือ ใช้อันวานะครับ <laughs> ในการที่จะจัดประชุม
ค่ะ
แล้วก็ดำเนินการประชุมไปและอาจจะมีข้อที่จะให้ต้องให้เราเซ็นนะซึ่งตอนนี้เราต้องระวังข้อตกลงที่เราเสียเปรียบซึ่งเราต้องไม่ยอมแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วจริงๆเราต้องเร่งสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์
อ่า
เพราะคุณบุ๋มต้องเข้าใจว่าในโลกนี้ตอนนี้ณขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่มหาอำนาจเดี่ยวเหมือนเมื่อ 80 ปีหรือ 40 ปีที่แล้ว
อืม
วันนี้มันมีมหาอำนาจสองขั้ว
ค่ะ
แล้วอำนาจสองขั้วนี้ก็ซัดกันแบบไม่เลี้ยงนะทั้งด้านอาวุธทางด้านการค้าเพราะนั้นเราเองเป็นประเทศเล็กๆแล้วเราเองเนี่ยพูดกันจริงๆก็มีสัมพันธภาพดีทั้งกับทั้งสองประเทศทั้ง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สองขั้วอำนาจแต่เราเนี่ยจะอยู่ยังไงนะเพื่อเรา คือเราจะไปให้ใครมาตั้งฐานทัพไม่ได้เด็ดขาดในประเทศแล้วเราเองก็จะต้องไม่ส่งทหารเราไปร่วมกับใคร
อืม
นะแต่เราจะต้องสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์นะครับ
ค่ะนะคะ
เท่านั้นน่ะอันเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของผู้นำแล้วว่าผู้นำจะเอายังไงนะครับเพราะนี่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งระดับโลกภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลก
ค่ะ ค่ะ
และผมเชื่อว่าการที่ทำเข้ามา ในเรื่องของเรากับกัมพูชาเนี่ยก็คือต้องการมาแย่ง พันธมิตรในอาเซียน10ประเทศกับจีนเพราะการปิดล้อมจีนยังไงสหรัฐมาไกลสหรัฐต้องใช้ประเทศอาเซียนปิดล้อมจีนด้วย
นะคะอาจารย์นะคะมองยังไงคะเรื่องของการประกาศจุดยืนของคุณอนุทินแบบนี้ค่ะ
ผมว่าก็ดีนะครับหากเรามองว่าท่านเน้นปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติหรือเอาอธิปไตยเป็นตัวตั้งซึ่งผู้นำหรือหลายๆประเทศทั่วโลกก็เดินไปตามครรลองนี้อยู่แล้วนะครับแต่ขณะเดียวกันเราอาจจะต้องเพิ่มจุดเด่นให้กับประเทศไทย เพราะเวลาเราพูดถึงการแข่งขันระหว่างจีนสหรัฐเราก็จะมีคำถามว่าเราจะเป็นนโยบายเลือกข้างไหมหรือจะปรับตัวกับมหาอำนาจนี้อย่างไรแต่นั่นมันก็ไม่ได้ช่วยให้ประเทศไทยมีอำนาจด้วยขาของเราเองนะครับเราจะต้องผลิตยุทธศาสตร์ของเราเป็นการเฉพาะทำยังไงให้เราดูน่าสนใจมากขึ้นเช่นเราประกาศ position ไปเลยว่าเราเป็น crossroad เราเป็นจุดตัดระหว่าง1แถบ1เส้นทางที่เป็นการลงทุนของจีนกับอินโดแปซิฟิกของสหรัฐเพราะว่าเราคุมทั้งทะเลอันดามันกับทะเลอ่าวไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอินโดแปซิฟิกแต่ขณะเดียวกันเราก็ประกาศว่าท่ามกลางการเป็น crossroad เราก็พร้อมจะเป็น connector นะครับก็คือเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับระหว่างสถาปัตยกรรมความร่วมมือต่างๆในภูมิภาคสหรัฐหรือจีนจะทำอะไรในภูมิภาคนี้ต้องมาผ่านประเทศไทยแล้วทำให้ประเทศไทยสามารถจะเจรจาต่อรองได้หนักแน่นขึ้นคือผมว่าผู้นำเนี่ยจะต้องประกาศวิสัยทัศน์เชิงยุทธศาสตร์ให้ชัดเจนแล้วอย่า
อืม
วางกำลังหรือว่าตั้งรับหรือว่าคิดถึงอำนาจประเทศไทยในกรอบแผนที่ขวานทองเพียงอย่างเดียวเพราะไม่พอแล้วนะครับเพราะวันนี้กัมพูชาก็ทิ่มแทง
อืม ค่ะ อืม
นะครับเข้ามาเรื่องเขตแดนเราขวานทองของเรามีปัญหาดังนั้นเราอาจจะต้องประกาศเขตอิทธิพลหรือเขตพื้นที่ลงทุนออกไปนอก
อืม
ขวานทองของเราให้มากขึ้นนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในกรรมวิธีทางยุทธศาสตร์มันมีแนวทางอยู่